สวัสดีครับผมวันนี้BigChornรถบ้านนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเชฟ Sonic นะครับใครที่ ไม่มีนะครับหรือว่ามีแล้วมันเสียไปเนี่ยก็คือแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงนะครับ Chevrolet Sonic นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็ลักษณะเนี่ยจะเป็นแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงนะครับเวลาใส่แล้วเนี่ยจะดูดีขึ้นครับเดี๋ยวมาดูหลังจากใส่แล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ราคานะครับก็อยู่ที่ 990 บาทส่งฟรีนะครับ จะมีหมุดมาให้นะครับแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนนะฮะแบบนี้นะครับ สามารถติดตั้งเองได้นะครับเดี๋ยวลองติดตั้งให้ดูกันนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนี่ไม่ยากนะครับตรงนี้จะมีเดือยนะฮะให้เราเสียบกับตรงนี้ไปก่อนนะครับ มีทั้งหมด 3 เดือยนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุดเนี่ยให้เราทำการ วัดให้ตรงนะครับ แล้วก็เสียบหมุดเข้าไปเลยนะฮะ มันจะสุดพอดีเลยนะฮะจะฝืดๆหน่อยนะครับ แล้วกดลงไป เรียบร้อยแล้วเท่านี้ก็อยู่แล้วฮะก็ยึดหมุดตาม รูที่มีอยู่นะฮะกับฝากระโปรงของเรานะครับ ก็ นี่ก็ดูดีเลยนะฮะก็คือปิดร่องปิดอะไรต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ มาดูอีกทีตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เอาละผมตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้ เวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยจอดพักตามปั๊มตามอะไรนะฮะเวลาคนเดินผ่านเนี่ยทำให้มันดูน่ามองมากยิ่งขึ้นนะครับ จากปกติแล้วที่มันจะเป็นลอนๆนะฮะ โค้งเว้านะครับ แล้วก็มันจะเก็บฝุ่นด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่ากันความร้อนแล้วก็เวลามือจับฝากระโปรงด้านนอกเนี่ยก็จะ ดีขึ้นนะครับ ก็คือสามารถจับได้ ทำให้เราไม่ร้อนมือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 990 บาทส่งฟรีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะจะอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดห่างไกลที่ไหนก็ราคาเดียวนะครับผม เอาละครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับ มาฝากบอกสำหรับ คนที่ใช้ Chevrolet Sonic นะครับแล้วต้องการนะฮะหา ไอตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปสั่งใน Shopee เนี่ยบอกเลย1,500ครับ1,500นี่ไม่รวมค่าส่งนะ เราต้องเก็บโค้ดส่งฟรีเองนะครับ 990 บาทส่งฟรีเลยครับผมครับ สวัสดีครับ